อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Mobizen นะครับนี่นี่นี่ จะเข้าอีกครั้งทำไมเนี่ย ช่องใหม่ โอเคนะให้ท่านเข้าไปที่ ลบก่อน ให้ท่านเข้าไปที่ Play Store นะฮะ แล้วก็ พิมพ์ไปว่า Mobizen นะ Mobizen นั่นแหละ Mobizen เออ นั่นแหละ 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 ใครใช้ซัมซุงนะ โหลดของซัมซุงนะ โหลดไปให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปโหลดตัวนี้นะฮะ โหลดตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ให้ ท่าน เอิมอะไรวะ เข้าไปที่โปรแกรม Mobizen นะฮะ แล้วก็ไปล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ขอจบคลิปการสอนแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ